พัชอีกนั่นแหละว่า เราจะรู้ได้ไงว่า รู้ได้ยังไงว่า ปฏิบัติแล้ว ก้าวหน้าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราจะวัดได้วัดง่ายที่สุดก็คือตัวผัสสะที่กระทบเราอะเวลาที่เราออกมาใช้ชีวิตอยู่กับข้างนอกเนี่ยค่ะว่า เวลาที่ผัสสะกระทบเราแล้วเนี่ย เราทันมันไหม เราทันมันไหม เรายังมีอารมณ์พลุ่งพล่านเรายังแบบ ดิ่งดาวหมายถึงว่าเรายังเศร้าใจเสียใจลำพึงลำพันน้อยอกน้อยใจโทษผู้อื่นอิจฉาริษยาโกรธคนอื่นยังแบบ ยังตะหนี่ทีเหนียวไหม อะไรเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องวัดผู้ปฏิบัติได้หมดเลยค่ะว่า คือถ้าสิ่งเหล่านี้ที่เรา โกรธอย่างโทสะเรามีมากเหลือเกินเวลาเราปฏิบัติไปแล้วโทสะมันลดน้อยเบาบางลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยความตระหนี่ถี่เหนียวเราลดน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ เกลียดคนที่เคยเกลียดก็ให้อภัยเขาได้ เบาบางลงค่อยๆเบาบางลงจากอยู่บ้านกับเพื่อนบ้านที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน ก็สามารถแบบทักทายส่งยิ้มให้เขาได้ไม่ใช่ตอแหลนะ <laughs> ไม่ใช่แบบทำเพื่อมารยาทอะไรนะไม่ใช่แต่หมายความว่า ดูที่จิตของตัวเราเองเลยว่าจิตเราเป็นยังไงอันนั้นแหละค่ะเป็นการ วัดการปฏิบัติของเราว่าการปฏิบัติของเราอ่ะมันก้าวหน้าไหม ถ้า ไปอยู่วัดปฏิบัติแล้วทำวิปัสสนากรรมฐานแล้วทำสมาธิแล้ว อยู่ในวัดก็สงบดีเพราะว่าด้วยชุดเครื่องแบบมันบังคับใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวอย่างเงี้ย ศีลแปดมันบังคับอยู่ในวัดมันบังคับ มันทำให้สงบเสงี่ยมกดข่มตัวเองไม่ได้อะแต่พอออกมานอกวัดปุ๊บเปลี่ยนชุดเป็นชุดธรรมดาแล้วเนี่ย มันไม่ต้องมีเครื่องแบบบังคับละเวลาอะไรกระทบมันก็ไม่ต้องระวังแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะเป็นเหมือนเดิมก่อนเข้ากลับเข้าไปแล้วแล้วออกมาเนี่ยยังเหมือนเดิมยังโทสะรุนแรงยังอิจฉาริษยายังขี้เหนียวยังนินทาว่าร้ายคนอื่น ยังแบบ เม้ามอยคนอื่นอยู่ <laughs> อันนี้ก็รู้ได้เลยว่าสภาวะมันยังไม่ได้พัฒนาขึ้นสติสัมปชัญญะมันยังไม่ได้รู้เท่าทันกับ ผัสสะที่มากระทบก็รู้ได้เลยว่าอันเนี้ยมันไม่ทันมันไม่ใช่ฉะนั้น ตัวเรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดมากมากกว่าคนอื่นคือ คนอื่นก็ไม่รู้เท่าเราฉะนั้นคือผู้ปฏิบัติน่ะ พิสูจตัวเองคือหมายถึงว่าตรวจสอบสภาวะตัวเองได้